ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งรัสเซียได้ ทุกคนจะถูกรัสเซียกวาดต้อนไป ไม่เพียงรัสเซียจะรอดพ้น แต่ยังจะกลายเป็นเจ้าโลก สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า ขอให้ทุกท่านตั้งสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ สำหรับเรื่องคำทำนายมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งในวันนี้เราได้หยิบยกเอาคำทำนายของแม่เฒ่าหมอดูตาบอด บาบาวันก้า ซึ่งเธอนั้นได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ซึ่งก่อนที่เธอจะจากโลกนี้ไป เธอได้ทำนายถึงรัสเซียและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไว้ คำทำนายของเธอนั้นจะเป็นอย่างไร เรามารับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยค่ะ บาบาวันก้าแม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดัง ทัก อนาคตรัสเซีย ปูติน รัสเซียกำลังเคร่งเครียด ด้านสื่อผู้ดี ย้อนคำทำนายบาบาวันก้า หมอดูตาบอดคนดัง ที่ทายทักจะเกิดเหตุ 9/11 เบรกซิต แบบตรงเพง และเคยทายไว้ถึงอนาคตของวลาดิเมียร์ปูติน และรัสเซีย อ้างอิงเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2561 ทางเว็บไซต์มิเลอร์ได้รายงานเปิดเผยคำทำนายของบาบาวันก้าแม่เฒ่าหมอดูตาบอดชื่อดัง ชาวบัลแกเรีย ผู้ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งเคยทำนายทายทักเหตุการณ์สำคัญในหลายๆเรื่องได้อย่างแม่นยำ ราวมองเห็นอนาคต จนเป็นที่รู้จักกันดีในฉายานอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ว่านอกจากบาบาวันก้า บาบาหมายถึงคุณยาย จะเคยทำนายว่าจะเกิดเหตุวินาศกรรมช็อกโลกในสหรัฐ หรือ 9/11 และเบร็กซิต สหราชอาณาจักรถอนตัวจากการเป็นสมาชิกสหภาพยุโรปได้อย่างถูกต้องแม่นยำแล้ว แม่เฒ่าหมอดูคนดังคนนี้นะคะ ก็ยังเคยทำนายอนาคตของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน และประเทศรัสเซียไว้ว่าจะกลายเป็นชาติมหาอำนาจที่ครอบครองโลก เว็บไซต์มิเลอร์ยังเผยอีกว่า ระหว่างที่บาบาวันก้าได้พบกับนักเขียน วาเลนตินซิโดรอฟ เมื่อปี 2522 บาบาวันก้าเคยทำนายว่า ขณะที่ทุกอย่างละลายราวกับน้ำแข็ง มีเพียงคนเดียว ที่ไม่มีใครแตะต้องได้ ความรุ่งเรืองของรัสเซียและของวลาดิเมียร์ปูติน พร้อมกันนั้น บาบาวันก้ายังทายว่าไม่มีใครสามารถหยุดยั้งรัสเซียได้ และรัสเซียจะกลายเป็นชาติมหาอำนาจหนึ่งเดียวของโลก ซึ่งอาจเกิดขึ้นภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 3 ที่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ประหัตประหารกัน และนี่ก็คือในส่วนของคำทำนายที่แม่เฒ่าหมอดูตาบอดคนดังได้ทำนายเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ต่อไปเรามาดูสถานการณ์ของรัสเซียในเวลานี้ คำสั่งเตรียมพร้อมกองกำลังนิวเคลียร์ของปูตินเพิ่มความเสี่ยงสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูติน มีคำสั่งให้กองกำลังยับยั้งนิวเคลียร์ เตรียมพร้อมในระดับสูงเพื่อรับมือเหตุฉุกเฉินก่อให้เกิดความกังวลไปทั่วโลกว่าสงครามในยูเครนขณะนี้ อาจลุกลามไปเป็นสงครามนิวเคลียร์ได้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินส่งสัญญาณเชิงข่มขู่ว่าสงครามในยูเครนขณะนี้อาจลุกลามไปเป็นสงครามนิวเคลียร์ หลังจากที่คำสั่งไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของรัสเซียในวันอาทิตย์ว่าให้เตรียมความพร้อมของกองกำลังยับยั้งนิวเคลียร์เพื่อเข้าสู่ภารกิจการต่อสู้พิเศษ คำสั่งดังกล่าวทำให้มีการจับตามองว่าประธานาธิบดีสหรัฐโจไบเดน จะเพิ่มระดับการเตรียมพร้อม ของกองกำลังด้านนิวเคลียร์ของสหรัฐด้วยหรือไม่ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นโลกอาจก้าวเข้าสู่ยุคสงครามเย็นรอบใหม่ เมื่อประเทศมหาอำนาจทั้งสองประเทศ ใช้อาวุธนิวเคลียร์กดดันกันและกัน สถานการณ์ความตึงเครียดล่าสุดนี้ ขัดกับท่าทีของประธานาธิบดีทั้งสองคนเมื่อปีที่แล้ว ระหว่างการแถลงร่วมกันในการประชุมที่นครเจนีวาว่า ภัยคุกคามจากสงครามนิวเคลียร์นั้นเป็นแนวคิดจากยุคสงครามเย็นซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นอีก เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินกล่าวว่าการเตรียมพร้อมครั้งนี้ คือการตอบโต้ต่อมาตรการการลงโทษทางเศรษฐกิจจากสหรัฐและชาติตะวันตกหลังจากที่รัสเซียส่งทหารบุกโจมตียูเครนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา รวมทั้งคำแถลงที่ก้าวร้าวที่มีต่อรัสเซีย ขณะเดียวกันรัฐบาลสหรัฐกำลังประเมินท่าทีดังกล่าวของปูตินว่าจะนำไปสู่โอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ ทั้งนี้ประธานาธิบดีสหรัฐและรัสเซียมีอำนาจคล้ายกันคือเป็นคนเดียวที่จะสามารถสั่งการให้โจมตีด้วยอาวุธนิวเคลียร์ได้ เจ้าหน้าที่อเมริกันหลายคนให้ความเห็นว่าแม้จะยังไม่ทราบจุดหมายที่ชัดเจนของปูติน แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เกิดขึ้นบ่อยนักที่ผู้นำของรัสเซียและสหรัฐไม่ว่าในสมัยใด จะใช้การคุกคามด้านนิวเคลียร์ในลักษณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาที่กำลังเกิดสงครามในยูเครน ซึ่งยิ่งทำให้ไม่สามารถมองข้ามความน่าจะเป็นที่รัสเซียจะนำเอาอาวุธนิวเคลียร์ออกมาใช้ ปัจจุบันสหรัฐและรัสเซียคือสองประเทศที่มีคลังอาวุธนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก โดยมีทั้งหัวรบนิวเคลียร์ที่สามารถติดตั้งกับเครื่องบินเรือดำน้ำและขีปนาวุธวิถีโค้ง ในประวัติศาสตร์มีครั้งเดียวที่อเมริกาเคยใช้นิวเคลียร์โจมตีประเทศอื่นคือการทิ้งระเบิด2ลูกใส่ญี่ปุ่นเมื่อปีค.ศ. 1945 ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งในขณะนั้นอเมริกาคือประเทศเดียวที่มีอาวุธนิวเคลียร์ ก่อนที่สหภาพโซเวียตจะทดสอบระเบิดนิวเคลียร์สำเร็จครั้งแรกเมื่อปีค.ศ. 1949 ด้านแดริล คิมบอนผู้บริหารของสมาคมควบคุมอาวุธ Arms Control Association กล่าวกับสำนักข่าว AP ว่าคำสั่งของปูตินให้เตรียมพร้อมกองกำลังยับยั้งนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ในปัจจุบันที่รัสเซียกำลังเผชิญแรงกดดันจากมาตรการการลงโทษของประชาคมโลกอย่างไรก็ตามขณะนี้ถือเป็นช่วงเวลาอันตรายอย่างยิ่งยวดซึ่งสหรัฐกับองค์การนาโต้ต้องใช้ความอดกลั้นอย่างยิ่งและไม่ควรใช้การคุกคามทางนิวเคลียร์เพื่อตอบโต้รัสเซียกลับไป ความหมายของระดับการเตรียมพร้อมทางนิวเคลียร์ในทางทฤษฎี ระดับการเตรียมพร้อมทางนิวเคลียร์หมายถึง ความพร้อมในการยับยั้งการโจมตีจากศัตรูโดยแนวคิดดังกล่าว คือการเตรียมพร้อมศักยภาพในการตอบสนองต่อวิกฤตด้านนิวเคลียร์ดังกล่าวในระยะเวลาอันสั้นเพื่อที่ศัตรูจะไม่สามารถโจมตีได้ตั้งแต่แรกและลดโอกาสที่จะเกิดความเสียหายครั้งใหญ่ ตัวแปรสำคัญอย่างหนึ่งในการเตรียมความพร้อมด้านนิวเคลียร์คือขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปหรือ ICBM ซึ่งกระทรวงกลาโหมสหรัฐระบุว่าเป็นอาวุธที่สามารถตอบโต้การโจมตีได้รวดเร็วที่สุดโดยเฉพาะในช่วงที่กำลังเกิดวิกฤตที่ประธานาธิบดีต้องตัดสินใจอย่างฉุกเฉิน โดยเวลานี้สหรัฐมีขีปนาวุธ ICBM 400 ลูกติดตั้งหัวรบ และพร้อมใช้งานทันที อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญด้านการควบคุมอาวุธได้แนะนำว่า ควรแยกหัวรบนิวเคลียร์ออกจากขีปนาวุธ ICBM ในช่วงเวลาปกติเพื่อป้องกันการสั่งยิงขีปนาวุธด้วยความผิดพลาด แต่มีผู้แย้งว่าการนำหัวรบกลับไปติดตั้งใหม่ในกรณีที่เกิดวิกฤตอาจเป็นการส่งสัญญาณว่าความขัดแย้งนั้นได้ยกระดับและอาจทำให้สถานการณ์ยิ่งย่ำแย่ลง ท่าทีของสหรัฐต่อคำสั่งล่าสุดของปูติน จนถึงขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณว่ารัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนได้ตอบโต้ต่อคำสั่งเตรียมพร้อมด้านนิวเคลียร์ของประธานาธิบดีปูตินอย่างไร ส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะความไม่ชัดเจนของคำสั่งดังกล่าวของผู้นำรัสเซีย ในขณะเดียวกันยังคงไม่มีหลักฐานว่ารัสเซียได้เริ่มติดตั้งหัวรบนิวเคลียร์กับขีปนาวุธ หรือฝูงเครื่องบินรบหรือส่งเรือดำน้ำติดตั้งขีปนาวุธออกสู่ทะเลเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด ถึงกระนั้น นอกจากกองกำลังด้านนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถโจมตีได้ไกลถึงสหรัฐแล้ว ประธานาธิบดีปูตินยังมีอาวุธนิวเคลียร์ในระยะสั้นและระยะกลาง เช่น ขีปนาวุธวิถีโค้ง พิสัยไกล และขีปนาวุธร่อนจำนวนหลายพันลูกที่สามารถโจมตีภายในทวีปยุโรปได้ โดยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่สหรัฐต่างกังวลว่าประธานาธิบดีปูตินอาจใช้อาวุธโจมตีพิสัยใกล้ และพิสัยกลางเหล่านี้ทำลายเป้าหมายในยุโรปในกรณีที่เกิดสงครามกับชาติตะวันตกได้เช่นกัน